กาบันโสดตลอดทั้งสายบุญสายกุศล ผู้เดินทางมาร่วม ในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพของ พระเดชพระหลวงพ่อพระผู้เกษมบุญสิริอาตมาภาพ ในนาม
สวัสดีครับ
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่ออีกผู้หนึ่งเนาะหลายๆรูปหลายๆองค์มันจะสามารถบอกชื่อบอกเสียงในต้นทุกลูก
สัญญาณบ่นี่ สวัสดีครับทักทาย พี่น้อง
ขอกราบประท่านอภัยมาณโอกาสนี้เนาะ
เอฟซี แมนจักรพันธ์ทุกๆคนครับผม
สำหรับในช่วงค่ำของวันนี้วันนี้เนาะเวลา
มาล่ำทรงสการ
ไปช่วงเพิ่มจริงเนาะก็ล่อไปอีกจะบังจะข้าว
หลวงพ่อ
เปิดโอกาสให้พี่น้องพ่อแม่ผู้เดินทางมาหอดใหม่ๆหรือว่าพี่น้องพ่อแม่ผู้เขามาในช่วงขาค่ำ
พระครูเกษมบุญศิริเจ้าอาวาสวัดโศกครับพี่น้องมื้อนี้เป็นเป็นมือ มือเผาเพื่อเดินอย่าง
อยากสิรวมเฮียความบุญ
ครับปนกิจ
อยากสิรวมเฮีย
สวัสดีครับทักทายครับ
หอดอกประสาทเพลิงกันไปจับไปจองได้ที่โต๊ะกองด้วยการของเฮาเนาะ
อยากเห็นอยู่เด้เนาะ
แต่ซึ่งต้นหอดอกประสาทเพลิงนั้น
บ่ค่อยมีได้ล่ะบ่ค่อยได้เห็นแด
แต่อยู่ ใน
ที่แรกว่ามันเพิ่นเฮ็ดอยู่เดียว
จตุปัจจัยห้าร้อยบาทเพื่อเป็นการถวายเป็นอาจริยบูชา
แล้วอัน กระดูกเราเพิ่นเอาไว้ใส่
กระดูก
เอาแก่องค์หลวงพ่อ
เพิ่นก็ต้องมีหม่องไว้เหรอกระดูกนี่บ่แม่นเราไปเฮ็ดอยู่บ้านติอันนั้นเหรออ่ะ
แล้วก็ส่วนผ้าไตรนั้นก็ตามกำลังศรัทธาที่พี่น้องพ่อแม่
ฮะ
อยู่บ้านเพิ่น
เฮาสีแห่เนาะ
ผู้เขียวผมบอกครับ
จ้ะ
ขบวนแห่ของ
อืม
เอาล่ะเอาเอานี่ไปนำ
ผ้าไตรแล้วก็แห่ต้นหอปราสาทเพลิงอันนี้จะได้
ฮะ
แห่รอบสุดท้าย
สวัสดีครับเอาคือไม่เห็นคอมเมนต์
เรื่องแห่ใหญ่ เกิดมาแห่ทรง
สวัสดีพี่น้องครับผม
แห่ทรงสักการแล้วมาสักการมาจากคำว่าสักการะแปลว่าการไหว้เป็นการเคารพสุดท้าย
ล่ำทรงสการพระครูเกษมบุญสิริเจ้าอาวาสวัดทักษิณบ้านโศกครับเมื่อนี้เป็น มือกำหนด อ๋อคือไม่เห็นคอมเมนต์ป่ะ
หรือวิหารใน
นี่น้องๆลำเสร็จเรียบร้อย
สี บาง
หมานบ่โพดหมานบ่
มานี่จ้า
<laughs> นำทีมด้วยครูไก่ครับ
เดี๋ยวมาแจงกัน
ฟอน
เดี๋ยวมาแจงกันนะ
อ่ะ
สองเห็น
ยังก็จะให้คืนเลยไป
ไปสตาร์ทรถแม่ ที่โพสเหรียญว่าตอบบทเด้อบอก
มันก็ไม่เห็นคอมเมนต์นี่อย่างเลย
เสีย
ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
บอมีตรงยาวไปข้างหน้าฉันก่อน
ไม่มีคนเมนหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
ไปไหนกัน
น่ารักนี่มาแล้ว
เอาเอากระบะไปนี่เหรอทำไมไม่ทำกินจะได้ได้เยอะๆทำไมต้องไปกินร้าน
สวัสดีครับ
มันมีกุ้งมีอะไร มีกุ้งปลาหมึกก็ไปซื้อดิเนี่ย
เอาตังไปซื้อสิ
แล้วเราซื้อได้เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
กุ้งโลเท่าไหร่
นางเอกผู้สร้างตำนานน้องน้ำหวานสุปรียา
เราไปกินนุ่มหมดสามโลเขาก็ไม่
ตำนานอย่าง
ตำนานสุดตำนาน
เราไม่ได้ล้างจาน
ดาวรุ่งหลากสไตล์น้องสปายธนากร
จากตำนานอย่างเรา
ตำนานอย่าง
ตำนานสดไง
อุ้ย
เราไม่ได้ตำนาน
ตำนานตด ตสถานโลกา
ตำนานตด ตำนานตดไม่ซ้ำเสียง ตอนเนี้ยไปแม่
ไปแม่
เอาซ่องให้เลยบ่สั เอาซ่องให้ครูเลย
ยังเดี๋ยวค่อย ฝากไป ทำอะไร
ไม่เห็นคอมเมนต์กลับเลยเหรอ
จะกลับแล้ว
นี่จะไปไซกันเนี่ย กินหมูกระทะ
ไปกินอยู่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
ก็ตังของแม่นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้คู่ไก่เห็นบ่
ไปไหนอ่ะ ไอ้เต้าน่ารัก ไปไหนอ่ะ
ของข่อยดิ
แป้งเอาอยู่นั่น
ของข่อยดิ
ไปไหนอ่ะไอ้เต้า
กล้องหลัง
เอามาคันนี้ติเนี่ย ลำเสร็จเรียบร้อยครับแยกย้ายกันเปลี่ยนชุดเป็นอย่าง กินยังก็มือแรงหมูกระทะเตีย เอินน้ำเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนครับผม ที่ถึงวันนะครับ กลับบ้านแล้วลำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมลำส่งสการเรียบร้อยเราไปขออนุญาตไปถอดชุดกลับบ้านก่อนนะครับ คอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นนอนเป็นนี่ยัง อันนี้พี่น้องครับอันนี้เป็น เจ ดี เจ ดี ของบ้านโศกครับพี่น้องผ่านไปทาง ผ่านไปผ่านมาทางนี้พี่น้องสามารถ แวะเขามาขอพรนะครับ เจ ดี ที่ บ้านโศกได้ครับ พิกัดบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิได้พี่น้องเด้อนะครับบ้านหมอลำขวัญใจเป็นแฟนมาจ้างหมอลำแล้วก็มาไหว้พระธาตุได้นะครับมาขอพร คือพอเห็นคอมเมนต์ป่ะ เห็นหน่อยๆนึง เอาพี่กลับไปกลับมาอยู่บ่นี่ สวัสดีทุกคนนะครับ จิมเมแคก ไอ้แคบ แคบแคบแคบ สวัสดีครับสวัสดีแม่สองครับสวัสดีแม่ติ๊กนะครับสวัสดีแม่ละมุนนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีแม่หวีนะครับ สวัสดีพี่เก๋นะครับสวัสดีสุพัชชา สวัสดีแม่กุหลาบนะครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีพี่น้องทั้งสองร้อยกว่าคนนะครับพี่น้องครับผ่านไปผ่านมาทาง บัดโศกอำเภอคอนสวรรค์นะครับมีเจดีนะครับพี่น้องสามารถขอพรได้เด้อนะครับ มาขอขอพรได้ สิกลับบ้านแล้ว ทักทายครับทักทายพี่น้องย้ำคำย้ำแรงครับตอนนี้เป็นเวลาหาโมงแรงสี่หาโมงแรงแล้ว วัดสวยครับผม
รูปจากมาแล้วคือผู้งาม
นะครับได้ครับ
แต่สอนฮอดเสียงเนาะ น้องแมนมาเตีย
ครับ
สวยสวยสวย
ขอบคุณครับไปมาจากไหนครับ
มาจากคอนสาร
ผมมาจากคอนสารครับ ฝากหมอลำไปด้วยแม่เด้อคณะขวัญใจเป็นแฟนครับถ้ามีงานเอื้อนหาเนี่ย
จ้ะคนใหญ่เป็นแฟนหลายคนใด
กะใกล้ๆกันว่าเพียงดอกครับ <laughs> ประมาณสองต้นๆนี่แหละครับ
เอากระบอกย้ายรถ สองแสนอ่ะ
เมียนครับ
ไหนคณะหลายคนไหน
กะเกือบสองร้อยครับ ครับผม
จ้ะกันมีงานติดต่อหาดอก
ครับ สีไปจ้างอยู่ด้วยขอบคุณครับล่อๆครับชุดสวยมากครับยิ้มรอจังขอบคุณครับ
บ่ใกล้บันได งามงามมาบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
แต่จ้างไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ก็
ฝากด้วยเด้อแม่มีงานเอื้อนหาเนี่ยครับ
จ้า ลูกสาวเราก็เป็นหมอลำ
อ๋ออยู่คณะใดอะครับ
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง <laughs> สวัสดีครับน้องเมย์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ป้าสวยสวัสดีเกษณี <laughs> เกษณีเนี่ยเข้าใจผิดว่าหมอลำคนใจแฟนมาเล่นเต็มวงมาเนี่ย ที่ไหนได้มาตั้งแต่ทีมฟ้อนแล้วก็หัวหน้าเอง <laughs> มาล่ำถวายเสียงเรียบร้อยแล้ว ที่คนคอนสารแม่นครับพี่น้องคอนสารนี่ เป็นจะกลับบ้าน ชอบมากว่าชุดนี้หล่อจุดนั้นขอบคุณครับ ที่จริงต้องเป็นชุดดำแต่ว่าผมมีชุดดำก็เลยยืมชุด น้องมันใส่ <laughs> ฉันเสียใจจ้ะ <laughs> ลางานอย่างดีที่ว่าเป็นขวัญใจเป็นแฟนที่เล่นมันบอกเกที่นี่ คนคอนสารครับ ดีใจมากนะครับ คือนานมากแต่ผู้แบบกุญแจรถก็ได้ เซาซิตี้ ถึงรางวัลวันนี้ล่ะที่จ้า ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับบอสแมนสวัสดีครับ น้องหนิง แสดงอยู่ใสมาล่ำทรงสการครับเจ้าอาวาสวัดทักษิณบ้านโศกครับพระครูเกษมบุญศรี สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กุ้ง สวัสดีทุกคนครับ ไปฟังเพลงหมอลำหัวใจแฟนจุจ้า ขอบคุณครับ อ่าสองร้อยแปดสิบครับ มันขึ้นราคาไหมแม่ แม่นน้ำมันกับแพงอีหยังก็ขึ้นปลาก็ขึ้นขวดก็ขึ้น
มันบ่แม่นแม่ที่แม่เบิ่งเจ้าไปตาม ไอ้เขาค้านอยู่หมอลำกับแม่เบิ่งเจ้ามา
<laughs>
โฆษณาปลาร้า
ดี ฝากด้วยครับ โอ้ ครับ งาน อ่าทรงสการหลวงปู่ครับ นี่ไง แสงเดือน คิดฮอดครับ ขวัญใจแฟนเก่งทุกคนจ้าครับผม คิดฮอดเด้อพระเอกครับขอให้ปังๆจากบอสครับผม คิดฮอดเด้ออ้ายครับสันสนียามใดสิได้เจอกันนะลูก <laughs> แม่ไปก็ได้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แม่นอนฟังจะหลับทั้งเมื่อ
<laughs>
ฟังซุมื้อยามเว็นกับฟัง
พักวงแล้วเดี๋ยวนี้แม่ปิดพักวงแล้วรอฤดูกาลใหม่
บ้านนี้ทางไหนก็เนี่ย
นี่เส้นนี้แหละครับนี่ ตรงข้ามกับหลังงามๆนะครับหลังใหญ่ๆนี่บ้านหมอลำ ครับ กลับบ้านกันครับโอ้ย เจ็บหัว เสียดายเท่าวันที่สิบสี่เมษายนปีหน้า เนาะแม่เสียดายครับ ว่างสิบห้าเมษายนยังว่างอยู่ได้แม่นะสิเลื่อนให้ได้ สิบสี่อยู่ชัยภูมิสิบสาม สิบสามอยู่ อ่าใส่ละ สิบสามเมืองสวงร้อยเอ็ดสิบสี่อยู่ ชัยภูมิครับ แก่งคอ เจเป็นองค์ครับผมสวัสดีครับแม่คำปุ่นครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แม่น่ารักขอบคุณครับ แม่นใจจุดสีนี้เด่นกักลูกขอบคุณครับ คิดฮอดเนาะคิดฮอดหน้าฮ้านคิดฮอด เอฟ ซี หน้าเวที พักวงแล้วอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อมีงานเอิ้นหานะครับผม ราคาเป็นกันเองกันเอง ตัวสวย ขอบคุณครับ แม่ธิดาอยู่บ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวกับกลับแล้วแม่ธิดา โอ้ว้าว ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับแม่แก้วตา โอ้ย อะไรกอลำ เออ อ่าขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับ จาก พี่กุ้ง มีเวลาไปหาอยู่บ้านพักเนี่ย <laughs> ครับ อยากให้มาอุดรอีกคนอุดรม่วนหลายสว่า <laughs> ป้าถิ่นพระเอกหมอลำ อยากป่าพออยู่ครับ <laughs> ระวังเด้อ ขอบคุณครับ จากนี้นะครับ ถึงบ้านแล้วครับ ครับยอดครับ แม่หมูสวัสดีครับ
อ้วนจังเลยอ้วนจังเลย
โป้กัน <laughs> ลำมวนหลายคน ผู้ใดได้เบิ่งได้ครับมื้อนี้ ถ่ายทอดผ่านเพจหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ
นั่นน่ะ เขาอั่น ว่าอยากมาไถมื้ออื่นสิไถบ่
กระไทยเขาแก้
มีเงินให้กูบ่นี่
ลำทรงสการหลวงปู่ครับ
หืม
เงินน่ะ
พระครูเกษมบุญสิริครับ
ถามน้ำลูกแล้ว
เพราะว่าเขาขอค่าน้ำมันจักคนจักพันจั่งใดบ่ได้ เขาได้มาไถให้
ใครล่ะ
ไถยา
โอ้
เนี่ยมันเฮ็ดดีเดะล่ะ
เอา คือบ่ออก
พระเจ้าเกี่ยวไผ
กดบ่ได้
มันไรละหกร้อยแม่นบ่
กดนี่นะ มันบ่ออกเลย
ตะกี้ห้าร้อยมันขึ้นเจ้
อืมหกร้อยก็สั่งกันสั่งกันแล้ว นั่นล่ะแม่น
มันติดยาง
ครับ
เพราะว่าสิมาไถมื้อมีเงินนั่นนั่นบ่
ไทยยัง
ค่าไถค่าว่านน่ะ
ไทยหัวหน้า
อ่า
จักบาท
ไร่ละหกร้อย
ครับ
ปีละหกร้อย
เออทั้งค่าทั้งไถล่ะ
ไร่ละหกร้อย
กี่ไร่
แปดไร่ นี่จะค่าใช้จ่าย
ทุกปีก็จักพันสี่พันห้าพันใหญ่
ทุกปีก็ได้ห้าร้อยกันดา
อันนั้นล่ะเท่าใดห้าพันหรือหกพัน
นี่มันหกร้อย ห้าพันสี่
แปดไร่น่ะ
เก้าไร
แปดหรือเก้า
เก้าหกไรมันเฮ็ดเป็นเก้า
เงินล้านล่ำมวล ครับแพงแท้
หวายยาน่ะ
ไร่ละหกร้อยบ้านแม่เท่าไหร่ครับ
บางทีเขาเท่าใดกันก็เก้าไร่เราบ่แม่นเดียว
อืม
บ้านแม่ไร่ละสามร้อยห้าสิบ บ้านน้องคือแพงแท้
บ้านแม่ใด
ขอนแก่น
มันมาสิแม่น
เอาแล้วว่านี่แม่
ไถซื่อๆติบังทั้งไถทั้งปันบ่
เอออันนี้ปั้นน้ำเป็นบ่
เออทั้งไถทั้งปัน
เออ ทั้งไถทั้งปั้นได้หกร้อย
ไถซื่อๆก็สิสามร้อยล่ะ
แพงแถวตอนนั้น ถึง ถึงอยู่บ้านลาดใหญ่จ้างมาทำงานอยู่กทมจ้าติดตามตลอดครับ
จะบอกมันมาไถมือนั่นน่ะ
บ้านป้าหวาย อุ้ยปุ๋มสวัสดีครับ
ไทยละว่านพร้อมเลย
คิดถึงนะ
ถ้าไถแล้วก็ว่านก็พอดีบักหญิงเข้าบ้านแล้วคือมันก็เดียวมันล่ะคือเขา
คิดถึงเช่นกันนะ ไม่ได้เจอกันเลย
แสดงว่าให้น้องๆก้อนตีกับสั้นน่ะ
มันวางกันล่ะว่าถ้าบักโคกมันบ่มาเฮ็ดกับตา
บ่มีหมอลำเบิง นอนเร็วเลยมาได้อยากเบิงสดยามใดชีวิตเลยสด
ว่ามันบ่แล้วบักโคกมันบ่มาเฮ็ดจักเที่ย
โอ้ย ยังไม่ได้มีแผนเลยครับ อันนี้รับไม่เพราะจริงๆชอบชอบขอบคุณครับ
ยังผู้ใดน่ะผู้หญิงลำนี่น่ะ
เพื่อ
ลำอยู่ใส่อะอยู่ในเคียงเด้อล่ะ
ลำในเกียง
แค่เคียงเด้อล่ะ
เนี่ย มันเป็นเสียงยี่หวานมันก็อยากคนกัน
ฤดูหน้าจับคู่โกยเรตติ้งด้วยน้องแมน
ว่าอีหวานมันฟ้อน
ขอบคุณครับที่แนะนำนะครับ พี่น้องเราขอปิดไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมคิดถึงกันเด้อคุณทอดทุกคนครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณดาวนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบ๊ายบาย